ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อ ขอที่ท่านจะลงจากขบวนรถโทรศัพท์สิ่งของและสัมภาระของท่านที่ท่านนำติดตัว
รถไฟครับรถไฟเยอะมากครับ ถ้าเป็นสมัยเด็กน้อยนี่มักขนาดครับแบบนี้ แต่คือสิแล่นแข่งบ่ได้ครับ โอ้ครับ รถไฟครับรถไฟ สวัสดีครับดูมิสระกลับมาพบกับผมอีกคลิปหนึงครับผมวันสบายไปครับวันนี้ครับ อยู่ไหนครับโอ้รถไฟครับ เขาจะไปไหนครับเดี๋ยวมาตามดูครับว่าเขาจะพาไปไหนครับ โอ้ ช่วงนี้เดินทางเดินรถไฟบ่อยครับเดี๋ยวเข้าไปครับ ลงมาแล้วครับครับ สถานีหัวลำโพงครับ โอ้ทางนู้นครับครับ ไกลไหมครับ หัวจักรครับ หัวรางรถไฟครับ รถไฟเวลาเขาเขาจะถอยหลังเขาครับ เอาข้างหลังเขาแล้วก็ เวลาออกก็จะได้ถอดหัวออกไปเลยครับ ท่านยางมาดูข้างนู้นครับ โอ้ครับหัวลำโพงครับ หัวรู้จักครับ เวลาวิ่งอันนี้ก็อยู่ข้างหน้าครับ แต่เวลาเขาชัดชลาเขาจะไว้ถอยหลังเขาครับ ดูหัวรู้จักเดี๋ยวครับ วันนี้เฮาจะไปไสเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งครับ ว่าจะไปลุยตรงไหนกันครับ ช่วงนี้นัด ไปทางรถไฟนะครับ เพราะว่าใต้ดินบนดิน ลอยฟ้าครับ สวยไหมครับ หัวจักรครับ เบอร์61ครับ หัวลำโพงหัวลำโพงครับนี่ครับ นะครับ หัวลำโพงครับหัวลำโพง รฟท.การรถไฟ แห่งประเทศไทย เดี๋ยวเราจะไปไหนเราไปต่อครับ เดินทางครับ ครับถึงแล้วครับครับ สถานี MRT หัวลำโพงครับ มี2ทางเลือกครับให้เดินทางครับเพราะว่าเราจะไปวัดพระศรีครับ ถ้ามา2คนก็ จะลองนั่งแท็กซี่ดูครับเพราะว่าราคาบ่ต่างกับ MRT ครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งแท็กซี่ไปดูครับว่าราคาแท็กซี่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกครับ ครับทำทางมาไล่ครับ ข้ามถนนให้มองขวาครับมองขวาแล้วมองซ้ายครับ สามสูตรครับสอนลูกสอนต่อครับ ครับเช่นเดิมครับ งวดหน้างวดที่แล้วมาวัดไตรนิมิตครับงวดนี้เราก็จะไปวัดพระศรีครับ ก็ มาขามคลองผดุงกรุงเกษมครับ ข้างหลังเขากับหัวลำโพงครับ เดี๋ยวเราจะไปกินแท็กซี่ครับ เดินข้ามคลองมานิดนึงค่าแท็กซี่ก็จะเป็นคนละราคาเลยนะครับ ครับมาถึงแล้วครับเดี๋ยวเข้าห้องขึ้นบนไหว้พระกันครับ สาธุครับ เดินรอบๆครับ สวยงามครับ วัดพระแก้ว วัดมาค่อนข้างจะเป็นเกือบ10 ปีแล้วครับ ยังงดงามเหมือนเดิมครับ คนเยอะมากครับอยู่ข้างสนามหลวงสนามหลวงมีงานไหว้พระสารีริกธาตุครับ
โอเคโอเค
สวยครับ หลังจากไหว้องค์ พระแล้วเขาก็ สวยงามครับสมกับเป็นพระบรมมหาราชวังครับ คนก็เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกครับไปเดินชมข้างนอกกันครับ ไหว้พระแล้วเขาก็หา ชมความงดงามต่อครับ สวยไหมครับ วัดพระแก้วครับเนี่ย พระบรมมหาราชวังครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ทัวร์เยอะครับ ทัวร์ลงครับ ทัวร์ลงในห้างดีๆนะครับ มุมไกลครับ
Kaya ba? Hindi. One, two, one, two, one, two.
ครับ นี่ครับ วัดพระแก้วครับวัดพระแก้ว ข้างในพระบรมมหาราชวังครับสวยงามครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ข้างหลังกับภาพ จิตรกรรมฝาผนังครับ เดี๋ยวเราเดินไปเลยครับ การบูรณะงดงามขึ้นหลายครับบ่ได้มาหลายปีครับ หรือว่าผมเดินบ่ทั่วครับ แต่ก่อนจะผ่านมา เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ ลัดลงไปนี่แหละครับ อู้ครับนี่ครับโซนนี้ที่บูรณะอยู่ครับ แดดแรงมากครับ กะ ปราสาทหลายที่ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ ครับ นี่ข้างหลังครับ สวยครับสวยครับ เหลืองอลามดีครับ สมกับเป็นของในว่างจริงครับ โอ้ครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็หลายครับวันนี้ครับ2 วันแล้วครับเจอทัวร์ลง มาเที่ยวครับแต่ก็ดีครับ เป็นนิมิตหมายดีสำหรับบ้านเฮาครับ เงินท่องเที่ยวขาเข้าบ้านเฮาครับ กับทางออกครับ เดี๋ยวคงจะออกครับเดี๋ยว ที่จริงถ้ามาตอนเย็นน่ะจะสวยครับแต่ว่าพระราชวังเพิ่นจะ ให้เช็คอินบ่เกินบ่าย 3แล้วก็ปิด 4 โมงเย็นครับ สวยครับสวยครับ นักต่างชาติเยอะครับนักท่องเที่ยวครับ ก็คือกับเฮาล่ะครับมาเที่ยวครับ เดี๋ยวเดินออกข้างนอกครับทางออกอีกทางนี้ครับ บรรยากาศครับ แล้วตามไป exit ไปเลยครับ นี่เขาเรียกว่าจอละเอียดครับ เจาะลึก ที่เขามองนะครับหน้าตาคุณเหมือนคนไทยแต่บ่เป็นคนไทยไหมครับ เดี๋ยวเขาออกไปว่างครับ เที่ยววัดแล้วก็ต้องเที่ยวว่างครับ ไหว้พระแล้วก็ต้องเที่ยวว่างครับ ครับเข้าพระบรมมหาราชวังครับ
这个绿色就是五叶苍，叫水刚刚；漂亮的仙女叫做水晶晶。没有住在这里啊，现在谁过来这里住？现在国王的
ทางออกครับ
国王的姐姐
เย็นสบายครับ
就是6年
พระบรมมหาราชวังครับ
现在我们的国王是搬到另外新的王宫去住，新王宫离这个旧王宫大概2公里。大家的话在
นานมากแล้วครับบ่ได้มาสมัยแต่ อะไรสมเด็จร.9ครับ ก็บ่ได้มาอีกเลยครับ Oh, this is the light. พระบรมราชวังครับ ซึ่งจะเป็นทางออกที่เราจะต้องออกครับ เข้าทางวัดพระแก้วจะออก ทางประตูวังครับ สวยครับ คนเยอะครับ ครับ ออกมาจากข้างในแล้วครับ ครับ พระบรมมหาราชวังครับ สวยไหมครับ งดงามครับ ยังคงงดงามคือเก่าครับ ครับ จบทริปไหว้พระเที่ยววังแล้วครับ ครับ เดี๋ยวกลับแล้วครับ เป็นบุญตาครับ บ่ได้มาโดนแล้วครับ มาเที่ยววังครับ มื้อนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ อย่างที่เห็นครับ บ่ฮู้มาจากทางใดนะครับ บางทีก็นึกว่าเป็นคนไทย บ่แม่นครับ ต่างชาติกันครับ เดินทางออกครับ พระบรมมหาราชวังครับ
マーチとか言えなくなる。恥ずかしい。スマートだから、時代は。
มุมสวยอยากมองมุมล่างครับ มองไปข้างในพระบรมมหาราชวังครับ นั่นครับ คนเยอะมากครับ แต่ละคนก็ถ่ายรูปกันครับ เช่นกันกับคนไทยอย่างเฮาครับ สิ่งสำคัญของบ้านเฮาครับ บ้านเมืองเฮาครับ เดี๋ยวก็สิกลับครับ สวยไหมครับ ฝากไว้ท้ายๆกับภาพนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดติดตามช่องดูมิสลาครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่ถ่ายรูป เขาก็บอกเดินเร็ว 3 号呢？3号 ร้อน
3号，往这边，OK，我们两个拍了没有？
ตอนนี้
家长要。